โอเคครับ คลิปวิดีโอนี้นะครับสอนการใช้งาน AI AIMBOT นะครับบนเว็บไซต์ By Pro ไทยนะ ก็มารีวิวล่าสุดแล้วก็เดี๋ยวสอนการตั้งค่าอะไรเบื้องต้นกันด้วยนะครับนะรีวิวล่าสุดนะครับวันที่ 27 สิงหาคมนะครับนะ ก็ตัว Valo AI AIMBOT ตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าขนาดไฟล์ตัวโปรนะครับค่อนข้างที่จะใหญ่นะ ไฟล์ขนาด 1.5 กิกนะครับนะค่อนข้างที่จะใหญ่เลย หลักๆเลยนะครับ คุณดาวน์โหลดตัวโปรแกรมมาแตกไฟล์เป็นโฟลเดอร์เหลืองให้เรียบร้อยนะครับนะ ก็จะได้ประมาณนี้หลักๆ เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรนะครับ โฟกัสแค่ตัว .exe ตัวนี้พอ ก็ทำการกดคลิกขวา run admin ตัวโปรแกรมขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเนี่ยทำการCtrl V วางคีย์นะครับ ที่คุณซื้อคีย์มาจากเว็บไซต์ by Pro Thai กด Active ไปนะครับ นี่จะขึ้น Success แบบนี้นะ ก็บอกเลยว่าการรันโปรง่ายๆ แล้วตัว AI AIMBOT รองรับทุก Windows นะครับ เวลากด Active ไปนะครับ ปรากฏว่าตัว Notepad จะเด้งขึ้นมาคุณกดกากบาทปิดไปเลยนะ กากบาทปิดไปได้เลย แล้วก็กดเลข1นะครับ ล็อกอินตัวโปรแกรมเข้าไปนะครับ ประมาณนี้นะ ก็จะขึ้นwaiting for your game นะครับ to open นะครับ ก็ทำการเปิดเกมได้เลย แล้วก็ออกตัวไอคีย์ด้วยนะครับทำการเปิดรัวแวนการ์ดนะครับ บอกเลยว่าตัว AI AIMBOT นะครับ ผ่านการทดสอบ test มาแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะปลอดภัยแล้วกันนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือก แล้วเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะมีตัว M Color ด้วยนะครับ เราจะมี 2 เวอร์ชันแยกออกมาให้นะครับนะ ก็ลองเปิดใจตัว AI AIMBOT กันสักหน่อย อ่ะ ทุกคนก็ตัวโปรนะครับ จะกันถ่ายหน้าจอด้วยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับผมนี่ทุกคนจะเห็นใน OBS นะครับ เป็นสีดำแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวผมขอเข้าห้องซ้อมเลยไปอธิบายฟังก์ชัน แล้วก็ดูรีวิวกันนะครับลงมาที่ห้องซ้อมครับนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัว AI AIMBOT ตัวนี้นะครับ กันถ่ายหน้าจอแบบ 100%ด้วย โอเคนะครับ นี่ครับตัวเมนูตัวโปรนะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ AI AIMBOT หลักๆเลยคุณก็เปิดตัว Enable AIMBOT แล้วก็ล็อกเป็นคอหรือหัวก็ได้นะครับนะ แล้วก็ smooth ครับ ปรับเป็นแบบ smooth นะอันนี้ แล้วก็นี่ครับปรับสักประมาณ 6 หรือ 7 ก็ได้นะครับ แบบเนียนๆนะ แล้วก็ผมเนี่ยจะใช้ 2 ปุ่มในการล็อกเป้านะครับ หลักๆเลย นี่ ทุกคนเห็นฟังก์ชันไหมวะนะครับ มือกูสั่นนะครับ อันนี้ผมก็จะใช้เป็นปุ่ม ALT ด้วยแล้วก็คลิกซ้ายนะ อันนี้ผมยังไม่ตั้ง ALT ไม่ได้เพราะถือกล้องอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะซูมเข้าไปให้ดูใกล้ๆ ทุกคนเห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะ นี่เลยตัวเมนูก็ง่ายๆ หลักๆ ก็ปรับแค่ smooth อะนะครับ ปรับ smooth สูงๆในการเล่นโปรละกันนะครับ ประมาณนี้ ก็นี่เลย ทุกคนก็อันดับแรกอย่างที่ผมบอก ก็ผมอะจะใช้ปุ่มล็อกเป็น ALT กับปุ่มคลิกซ้ายเห็นไหมทุกคนดูล็อกเป้าดินะครับ คือยิงแบบระยะไกลกินขาดนะตัวเนี้ยเห็นไหมเหมือนล็อกสีเลยนะ แต่ไม่ใช่เราเป็นตัว AI AIMBOT นะครับ จริงๆ ล็อกหัวเลยก็ได้เห็นไหม นะครับอันนี้ผม set smooth อยู่ที่7นะครับ ก็จะเนียนๆนะครับถ้าเราปรับ smooth น้อยอ่ะมันก็จะเนี่ยเห็นปะมันก็จะแข็งอ่ะนะครับ มันก็จะแข็งเลยนะครับมันก็จะแข็งเลยเห็นไหม
My watch this!
นะครับหรือว่าจะเอาแข็งวันนี้สัก2แล้ว FOV ก็ไม่มีขึ้นนะเห็นปะ นะครับล็อกค่อนข้างที่จะแข็งเลยนะครับถ้า smooth เรายิ่ง น้อย
My watch this!
นะครับก็ประมาณนี้คลิปวิดีโอนี้สอนการใช้งานละกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมมารีวิวเล่นแยกให้ดูนี่มี random หัวคอด้วยนะครับ บอกเลยว่า ตึงๆ นะครับอยากให้ smooth นิ่งๆนะครับผมแนะนำว่าใช้ smooth อยู่มาสัก5ขึ้นไปอ่ะ นะครับเป้ามันจะไม่สะบัด นะครับประมาณนี้นะก็อุดหนุนด้วยละกัน AIMBOT